ท่านอาละวาดพอแล้วงั้นเหรอ
ข้าบอกว่าไม่ต้องกลับมา ท่านก็จะมา เพิ่งกลับมาได้ครึ่งวัน ก็ก่อเรื่องขนาดนี้ ฉะนั้นท่านพูดมาสิ ท่านจะมาขอข้าเมื่อไหร่
ข้ารู้ต้องทำอย่างไร ขอเพียงท่านทำตัวดีๆ
ต้องทำสักกี่วันน่ะ วันนี้ พรุ่งนี้ ท่านพูดแบบนี้ข้าไม่สบายใจ แบบนั้นข้าจะ
相约，此生执着一念，搁浅时光的茧。命运弹指一挥间，泪滴泪里有眷恋。两情相悦，此生执着
สบายใจขึ้นหรือยัง
锁在眼底眉间。
เอาละ
不管重逢多
ที่นี่เย็นชื้น ท่านดื่มสุราด้วย รีบไปพักผ่อนเถอะ
เรื่องของลู่หมิงซาน ข้าจะจัดการให้
重叠。
แต่ว่าเซินเยี่ยน ท่านต้องรีบหน่อยนะ อย่าให้ข้ารอนาน
รู้แล้ว
爱奇艺。